ทีนี้ภาพที่เจ็ดที่แปดมันไม่เป็นพ่อพ่อบ้านแม่เรือนนะ มันเป็นพ่อแก่แล้วเดี๋ยวนี้ พ่อแก่ พ่อแก่เริ่มเบื่อเป่าปีขี้วัว แงนหน้าไปเบื้องบน ภาพที่แปดที่เจ็ดนะ แล้วภาพที่แปดก็ว่างเป็นวงกลมศูนย์ ไม่มีตัวกู ทีนี้ภาพที่เก้าที่สิบ พ่อเฒ่าก็ยังเดินต่อไปจะแจกของส่องตะเกียง นี่มันน่าหัวนะที่ว่าตายแล้วยังทำอะไรได้ และดีที่สุดซะด้วย พ่อเฒ่านี่จะแจกของส่องตะเกียงเป็นคนตายแล้วแต่ยังเที่ยวทำอะไรได้ ดีที่สุดซะด้วย ที่ว่า ตายก่อนตายจะมีเมื่อไรกันก็ตอบว่าจะมีเมื่อ เป่าปีขี่วัวจนเอื่อมแล้ว นี่มาพูดไปตามกฎธรรมดาสามัญที่มนุษย์ไปตามวิสัยของมนุษย์ ก็หมายความว่าจะต้องเป็นเด็ก น้อยเป็นหนุ่มน้อยเป็นหนุ่มใหญ่เป็นพ่อบ้านแม่เรือน จนกระทั่งเป่าปีขี่วัวนี่สูงสุดของความเป็นพ่อบ้านแม่เรือน ที่นี่มันจะตายตัวกูมันจะตาย คือจะแงนไปหาไอ้ทางอื่นไม่มีตัวกูแล้วว่างไป ก็เป็นพ่อเฒ่า ที่จะแจกของส่องตะเกียงให้แก่ วิญญาณของมนุษย์ ที่ถ้าว่าในกรณีพิเศษ อย่างเป็นนักบวชเป็นพระเป็นเณร มันจะทำได้เมื่อไร มันมันแหวกมันมันมันฝืนธรรมชาติ นี่เขาไปตามธรรมชาติ เป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มใหญ่เป็นพ่อบ้านแม่เรือน มันก็ถึงสูงสุดน้องก็ไปเป็น พ่อแก่พ่อเฒ่าไปเลย นี่คนบวช แล้วเกิดเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่อายุสิบห้าปีนี่จะทำยังไง มันก็ต้องไม่ทิ้งหลักอันนี้ แม้ว่าจะไม่ไปเป่าปีขี่วัวโดยร่างกายโดยฟิสิกส์นี่โดยร่างกายนี่เขาก็มีได้โดยทางวิญญาณ คือมีความรู้สติปัญญาสามารถทางสปิริชวล เป็น faculty อื่นไม่เกี่ยวกับชาวบ้าน จนมีความรู้สึกอย่างเดียวกัน เอื้อมระอาที่จะออกไปเป่าปีขี่วัว หรือจะสร้างตนเองไปในทางที่จะเป่าปีขี่วัว มันก็เลย มีความรู้สึกสูงขนาดที่เรียกว่า ระงับเสียได้ ซึ่งตัวกูของกู มันต้องถือว่าเก่งมาก อายุสิบอายุสิบห้าปีเป็นพระอรหันต์เนี่ยสมมติว่าถ้ามีจริงตามในคัมภีร์กล่าวนะ ก็แล้วเขาตายก่อนตายได้ตั้งแต่อายุสิบห้าปี ส่วนธรรมดาสามัญอายุสิบห้าปีนี่ยังเข้าโรงเรียนอยู่ยังไม่เคยพบรอยวัวเลยซ้ำไป ไปตามเรื่องของชาวบ้านมันยาวนานอย่างนั้น ไปตามลำดับขั้นด้วย ที่จะไปตามเรื่องของบรรพชิต มันมีทางลัดขนาดนี้ ที่ว่าตายก่อนตายเสร็จเป็นพระอรหันต์ มีได้ตั้งแต่อายุสิบห้าปีตามเขียนในคัมภีร์เขียนไว้ นี่ถ้าใครถามว่าเมื่อไร ก็ตอบว่าเมื่อ เป่าปีขี่วัวจนเอื้อมแล้ว นี่สำหรับชาวบ้าน ที่ก็เมื่อเกิดความรู้สึก เอื้อม อย่างเดียวกับไอ้คนที่ เป่าปีขี่วัวจนเอื้อม โดยไม่ต้องไปปีเป่าปีขี่วัว ทางร่างกายถ้าเป็นผู้เป่าปีขี่วัวทางจิตใจทางวิญญาณ ซึ่งมันไปได้เร็วมาก ไปแวบเดียวแวบเดียวไปได้ไกล ที่มันต่างกันตรงไหน ไอ้รูปร่างกิริยาอาการอาจจะต่างกันมาก แต่ความหมายเนื้อแท้มันเหมือนกัน ตรงที่เอื้อมระอา ในการที่จะ เป็นทาส เป็นทาสของกิเลสตัณหา เอื้อมระอาในการที่จะไปเที่ยวกินเหยื่อ ซ้ำแล้วซ้ำอีกของกิเลสตัณหานี่ก็เหมือนกันตอนนี้ ตรงนี้ผมก็ไม่อธิบายหรือขอไม่อธิบายอธิบายไม่ได้ดีกว่าว่าทำไมเด็กสิบห้าปีจะรู้สึกอย่างนั้นได้ แต่ถ้าถือตามพระคัมภีร์เขาเขาถือเป็นบุคคลพิเศษ บุคคลที่ธรรมชาติสร้างมาเป็นพิเศษ มันก็เลยทำให้เชื่อ ต่อไปถึงเรื่อง ชาติก่อน ติดมาแต่ในท้องหรือชาติของชาติก่อนก็ตามใจ คนที่เขาเชื่อเรื่องชาติก่อนเขาว่ามันเป็นมาแต่ชาติก่อน ทีนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดอย่างนั้น ในที่มันเป็นบุคคลพิเศษ มีความไว ธรรมชาติสร้างมามีความไวทางความรู้สึกทางสติปัญญาความคิดนึกมันไว ท่านอายุมันสิบห้าปีก็จริง แต่ไอคิวของมันคงเท่ากับอายุสี่สิบปีห้าสิบปีหกสิบปีก็ได้ ถ้าจะเป็นสิบห้าเป็นห้าสิบก็ได้อายุทาง มันสมองของมัน เขาก็สามารถ ที่จะตายได้ก่อนตาย ตั้งแต่อายุสิบห้าปี ในเมื่อตามธรรมดาจะต้องรอไปจนถึงอายุหกสิบปีเจ็ดสิบปี นี่คือตายเสียก่อนตาย หรือว่าตัวกูตาย เสียก่อนแต่ร่างกายตายเป็นอย่างนี้ ที่จะอยู่ เป็นอะไรต่อไป เรื่องนี้พูดกันเล่นสนุกสนุกก็ได้ สมมติว่าในในบ้านเรือนฆราวาสคนหนึ่งเขา ถึงจุดสูงสุดของการเป่าปี่ขี่วัว แล้วก็ แงนขึ้นเบื้องบนและตัวกูว่างไปในเพศฆราวาสจะเป็นอย่างไร หมายความเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาในในบ้านเรือนนี่จะทำอย่างไร พระคัมภีร์ เขากล่าวไว้ต่างกัน โดยหลักที่รู้กันอยู่ทั่วไปก็ต้องต้องไปบวชภายในเจ็ดวันไม่งั้นจะตายจริงจะตายทางร่างกาย ต้องออกไปบวชเสีย ภายในเจ็ดวัน มิฉะนั้นจะตายจริง ร่างกายจะตายอีก นี่มันก็เกิดเป็นผู้หมดกิเลสขึ้นมาในบ้านเรือน เมื่อเมื่อกับนายคนนี้ถึงจุดสูงสุดของการเป่าปี่ขี่วัว คัมภีร์ทั่วๆไปที่ ที่ไม่มีในพระไตรปิฎกนะอย่าอย่าเดี๋ยวจะฟังผิดไม่มีในพระไตรปิฎก คัมภีร์ที่แต่งแต่งขึ้นนะ